คือเปียกใส่ในกล่องไปได้เลยไหมพี่ไม่ต้องใส่
เรากำลัง ทีมงานวิ่งลงหา ไม่รู้ว่าจมตรงไหนครับแล้วก็น่าจะ ตามคลองนี่แหลกไปครับไล่ไป ครับเจอเรียบร้อยครับผม
โอ้แกแกก็ลง
โอเคโอเค
ที่ที่ที่ใครนะลง
เอาบอดบอดไว้หน่อยบอด
มันลึกครับมันหาไม่เจอครับโอเคครับเรา เป็นเสื้อผ้าของ และเสื้อผ้า เสื้อกางเกงครับ
พี่เจอแล้วพี่ ครับครับ
เขาติด
ดำน้ำมาจาก
ใต้โพรงไม้ครับ
ลงไปเดียวเจอเลย
ใต้โพรงไอ้หญ้า
ครับครับ
ไปขึ้นไปก่อน
มาไหมนะ
เดี๋ยวมันติดเต็มตัวเลย
ครับครับ
นี่ครับเรา ร่างผู้สูญหายแล้วนะครับเรานำขึ้นครับ อากาศจะเย็น
เอาเอาเอาผ้ามาด้วยเด้อเขาไม่ได้แต่งเกง
กางเกงกางเกงเอากางเกงไหมล่ะ
เดี๋ยวคุมดีๆก่อนนะ